ท่านที่เกิด ก่อนวันที่ 16 กันยายน
25
2507 ฟังทางนี้ รัฐมนตรีช่วยคลังเมื่อวานนี้บอกนะครับทุกผู้ชม ตรวจสอบแล้วเดี๋ยววันที่ 22 คือวันพรุ่งนี้ ท่านเข้าไปตรวจสอบผ่านแอปทางรัฐเลย
ค่ะ
ว่าท่านผ่านเกณฑ์คุณสมบัติหรือไม่ท่านผู้ชม วิธีการกรอกบัญชีผู้ใช้หรือเลขประจำตัวประชาชนและรหัสผ่านซึ่งท่านรู้อยู่แล้วเพื่อจะเข้าไปตรวจสอบ เพื่อจะรอรับเงิน 10,000 บาทผ่าน บัญชีพร้อมเพย์เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
โดยที่ผู้ได้รับเงินหมื่น ตัวเลข 3,43,492 คน แต่คาดว่าจะตัดคนตายแล้ว
เสียชีวิตนะคะตัดไปอีกประมาณ 20,000 คนค่ะ
กรมบัญชีกลางกำลังดำเนินการอยู่จะเหลือประมาณ3 ล้านต้นๆท่านผู้ชม 3,023,492 คน เป็นคนที่ได้รับสิทธิ์ 10,000 บาทเฟส 2 ผู้สูงอายุ แล้วย้ำตรงนี้เลยว่า ท่านจะต้องมีบัญชีเงินฝากที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของท่านเท่านั้นนะ
ขอย้ำว่าไม่สามารถรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเบอร์โทรศัพท์นะคะ
และพอถึงวันที่ 27 มกราคมถ้าท่านบัญชีพร้อม
ก็รอรับการโอนเงินเข้ามาได้เลยค่ะ
ขณะที่คนทักษิณ เดินสายหาเสียง เมื่อวานนี้พูดที่เวทีแรกที่เชียงยืนมหาสารคาม ได้พูดถึงเฟส 3ว่าจะมามีนาหรือเมษาเนี่ยกลุ่มคนที่เหลืออยู่
ที่ 27 มกรา เงินจะเข้าบัญชี 10,000 บาท ส่วนคนอายุต่ำกว่า 60 ถึงอายุ 16 ปี รอนิดหนึ่งหลังจากเทคโนโลยีเสร็จเรียบร้อยประมาณมีนาเมษาก็จะทยอยเข้าบัญชี พรรคเพื่อไทยพูดอะไรไว้ทำหมด แต่วันนี้มันอาจจะช้ากว่าเดิมเพราะว่าพรรคไม่ได้คุมกระทรวงทุกกระทรวงเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ ระบบราชการก็ เปลี่ยนไปเยอะนะครับแต่เราก็ทำได้แต่เสียเวลานิดหนึ่ง
นี่ ท่านผู้ชม ตกลงมีนาหรือเมษา68ใช่ไหม
ค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตยังไม่มีคำตอบอยู่ดีคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอ่ะ
ค่ะ
8:12 น.